สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วค่ะ กับช่องดาราหมอลำค่ะ วันนี้ลูกสาวไลฟ์สดทางตอตอนะคะ อยู่ดีก็มีหนุ่มเข้ามาขายขนมจีบค่ะ น่ารักมากเลยนะคะ เต้าพี่เจ้าน้องนะคะ เป็นหนุ่มคู่กัดนะคะ ในละครเรื่องสิงโตลำซิ่งค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมเลยนะคะ ว่าระหว่างพี่กับน้องนะคะ หยอกล้ออะไรกันบ้างนะคะ มีเอ่ยถึง PU ด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้กำลังมาแรงมากเลยนะคะ PU นะคะ น่ารักตะมุตะมิมากๆค่ะ เราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่เชนครับสวัสดีครับ
กินข้าวบอ
เอาพี่เชน พี่เชนอยู่ไหน
พี่เชนนั่งอยู่ใต้คอนโด
เอาไม่ไม่มีคิวถ่ายใช่ไหมพี่เชนวันนี้ทุกคนใช่ไหม
วันพฤหัสไม่มีคิวละครเราจันทร์อังคารพุธ
เดี๋ยวพฤหัสเดี๋ยวมัน
อ่าอ๋ออ๋ออ๋อเมื่อวานเมื่อวานที่ที่ว่าเขาเอก cancel ใช่ไหม
เติ้ลเพราะว่าหนูเล็กกระเพาะอักเสบ
อ๋อ
เลี้ยงลูกเราบอกหนูเล็กแผลเป็นในกระเพาะเลย กำลังพูดเรื่องความรักอยู่เมื่อกี้กำลังพูดเรื่องความรักแล้วพอเห็นยูกิเข้ามาแล้วก็เอ้าโอเค
โบ
เพราะว่าคนที่ดูจะอินเรื่องความรักมากที่สุดตอนนี้น่าจะเป็น ตอนนี้หนูมีความรักไหมคะ
รักแบบไหนคะรักแบบไหน
รักแบบไหนก็ได้อ่ะ เดี๋ยวจะบอกว่ารักพ่อ
รักล่อลิงดิบอกรักล่อลิงดิบอก
บอแมนรักล้อลิงมันรักขโมย รักพ่อรักแม่ก็ถือว่าเป็นความรักอ่ะตอนหนาพ่อก็ต้องเว้าเรื่องนี้ตัวเนาะ
อ่า
<laughs> เราสามารถพูดเรื่องความรักต่อหน้าพ่อได้ไหม
แป้นะ
ได้ครับ
<laughs> พ่อพ่อยูกิ in love หรือเปล่าครับตอนนี้
บู
โอ้ พ่อยังไม่ทราบเลย
บอก
มัน
พ่อแล้วแล้วถ้าผมเป็นลูกเขยได้บ่พ่อ
โอ
ว้าว
้ ต้องพิจารณา
มาอยู่บอกครับ
อ่า มันอาจจะได้แข่งขันกันหลายแล้วพ่อว่า
ขายกาแฟขายกาแฟให้แน่ขนาดให้เดียวเป็นลูกเขย
เอาใส่ครับอ้าวถ้าถ้าเกิดขายกาแฟได้จะรับพิจารณาเป็นลูกเขยเหรอครับ
พี่เจมส์
แน่นอนเลยเช่น
โอ้ขึ้นใจแล้ว
ถ้าร่มแน่นอนเลย
เอาบอกมาโหลดว่าเอาจากซอง
เนี่ย
เนี่ย
อ่า
แน่นอน
คนเราต้องมีเป้าหมาย
เออ
นี่
อืม
น่ากลัวมากพี่เจมส์ไปทำอะไรมาเนี่ย
เอาเป็นอย่างทำอะไรมาหมายถึง
เป็นอย่างมากคือเป็นหนาหน่อย
อ๋อฟิลเตอร์ตัวอีหลา
ๆเอา ไม่เขาผอมลงไงทุกคน
ก็ตอบไปว่าพี่สวดมนต์
ลง ผมลง คุยกับแม่แม่อยู่ในช่องอยู่เมื่อกี้พูดถึงพูดพูดถึงว่าการอยู่คนเดียวการอยู่คนเดียวหรือการมีแฟนอะไรดีกว่ากันเรื่องนี้พูดบ่อยๆแบบสุดๆกำลังกำลังคิดถึงว่าอ๋อการอยู่คนเดียวมันอิสระดีแล้วพอเห็นยูกิเข้ามายูกิไม่อยู่คนเดียวไม่เคยเห็นยูกิอยู่คนเดียวเลยครับ
อืม
อยู่กับพ่อกับแม่นี่แหละค่ะ
อยู่กับพ่อกับ
อืม
confirm นะไม่ได้อยู่กับใครอยู่กับพ่อกับแม่ตลอดเวลาค่ะไม่มีเวลาที่จะได้
แล้ว แม่แล้วคู่จิ้นเขาล่ะแม่ผมเห็นเขาไปร้องเพลงด้วยกันนะแม่
เอาอันนั้นก็ง่าย
ยูกิพีพีเต็ม ติ๊กต็อก เลยตอนนี้
เออ
ไม่กล้าตอบต้องรูดซิปปาก
เอ้าเหรอ <laughs> ยูกิพี
วันนี้ ซื้อกาแฟก่อนแล้วจะตอบ
อ้าวโอเคเลยทุกคนครับเรามาล้วงลึกความลับ สัมภาษณ์น้องยูกิ ปักตะกร้าเลยครับ
อ่า
เนี่ยตะกร้ามอยู่ในช่องยูทูบมีนะกดได้นะ
ตะกร้ายังปักไม่ได้อ่ะพี่เคนแปลกมาก
จริงเหรอ
อืม
ใช่เห็นโรงงานบอกว่ามันเดี๋ยว หนูต้องส่งไอ้นั้นให้แอดมินเขาอะ
อืมอืมน้องยูกินะครับทุกคนเนี่ยเราถ่ายละครด้วยกันตอนแรกก็รู้แค่ว่าน้องเป็นนักร้องแต่พอพอใครที่รู้ใครที่รู้จักผมพูดคุยกับผมเห็นผมลงรูปกับยูกิทุกคนก็จะทักมาแบบตื่นเต้นมากว่าตามน้องตั้งแต่
อ่า
ทองคำหรือลูกทุ่งไอลูกทุ่งหมอลำไอดอลเฮ้ย ช่อง Workpoint น่ะเหมือนเห็นตั้งแต่น้อยๆเขาก็สมาทันทีว่าเชียร์ตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วจนตอนนี้โตเป็นสาว เก่งมาก
ขอบคุณค่ะยองกันเองละบัดนี้
เอาเป็นกำลังใจหาย
ค่ะ
ใจหาย แหงเห็นห้องสดแหงมวล
โอ้ย แล้วเจอกันอีกวันไหนนะพี่เชน
วันจันทร์บอกคือวันจันทร์ครับ
สามใช่ไหม
ใช่ใช่เขายังไม่ส่งคิวมาให้พี่เลย กินข้าวกินก๋วยเตี๋ยวบ่มื้อนี้
กินบักแง่วว่าท่านได้กินข้าวจ้า
ของของเปรี้ยวยูกิเซียนของเปรี้ยว
สุด
เออนั่นละบ่
ไปกองก็คือต้องให้โนหนึ่งนะให้หนูอ่ะ
เจอกับยูกิครั้งแรกที่ตึกแกรมมี่ครับพ้อกันเทื่อแรกบ่เคยหูจักกัน น้องก็ซื้อบักขามบักย่อมบักหยังบักม่วง เพื่อกันพ้อกันมื้อแรกกินหยังจนตอนนี้ก็ยังกินอยู่กินแต่ของเปรี้ยวมากหลาย มันเปรี้ยวเนาะ
ชีวิต
ไปให้กำลังใจน้องได้นะตารางงานน้องแน่นแน่นสุดๆไปเลย
โอ้ย ยังได้อีกพี่เชนยังได้อีก
อยากได้อีกบ่ น้องน้องก็ต้องพาคู่จิ้นมาเป็นคู่จริงกับพี่ก่อน
ว้าว
เอ็ม ที วี มาก
โยงไหมแม่ผมโยงไหม
สุดยอด
เอ็ม วี พี สุด
อืม
เพื่อนั่นเหรอวะคือมักแต่ก็ใจใจวะ
แน่เห็นบอยังหน่อยอ่ะเริ่มถึกใจแม่เลยครับพามไปแล้วหนึ่งขอนะแม่เนาะ
แล้วทีนี้ ดีรถทัวร์เขามาจอด ฉันก็เห็นเธอถูกใจแทบทุกคนเลย <laughs> ขอให้ได้ขายกาแฟ
อ๋อเมื่อกี้พูดถึงยูกิทำงานในวัยเด็กอ๋อจะพูดว่านึกว่าร้องเพลงอย่างเดียวพอมารู้จักถึงเห็นว่าน้องก็ขายของหลายอย่างทำทำธุรกิจทั้งมันบอทั้งของบ้านทั้งครีมทั้งอย่าง
ๆค่ะใช่
บริษัทเขานี่แหละที่แบบเขาเปิดตัวพรีเซนเตอร์กาแฟก็ของเขานั่นแหละแต่ว่าตอนนี้แม่คือพนักงานขายแต่ว่านั่งตำแหน่ง ซี อี โอ แทนเขาเขานั่นแหละคือ ซี อี โอ ที่แท้จริง
อ๋อคือตัวจริง
ตัวจริงเสียงจริงค่ะ
อืม
อ๋อก็คือ
ของน้องอยู่นั่นแหละบริษัท
ย่ามย่ามไปห้องเพลงก็ให้แม่ซอยเบิงบริษัทใช่ป่ะครับ
มวยเบิ้งตลอดเบิ้งไม่ผ่าค่ะเดี๋ยวอายุยี่สิบก็โอนกิจการให้เขาแล้ว
อ๋อโอเคโอเคแม่แต่ว่าน้องเฮ็ดงานหลาย อาจสิเบิ่งบ่พ่อได้หม่องน้องตรงนี้นี่ครู
มันต้องมีควรคิดมันบ่
ซอย แมนมันต้องมีคนคอยบริหารด้วยแม่
ว่าอันนี้ใช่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 เข่าทางเข่าทางโอเคเขาต้องคุยกันเง่าหรอ
เออ น่าเห็นบอตอนที่ผมไลฟ์นะผมบอกกับทุกคนว่าอ่ะถ้าเลือกชาเขียวกับกาแฟผมเชียร์ให้คนกินชาเขียวบัดตอนนี้ในฮูจักแม่ว่าขายกาแฟอ่ะกาแฟอาจจะดีกว่าชาเขียวก็ได้ครับ
แต่ว่า เอ๊ะ หน้าใสมาก เดี๋ยวเอาเซรั่มไป เดี๋ยวเอาเซรั่ม หนูให้เป็นพรีเซนเตอร์สบู่กับเซรั่มดีไหมหน้าดีดี
จริงเหรอครับแม่
แม่ไม่ได้มีลูกสาวแค่คนเดียวนะ มีสองคนนะ
จริงเหรอ
คนโตเนี่ยจบพยาบาลแล้วเนี่ยเป็นพยาบาลอยู่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์
คนโตโสดโสดโสด
อายุยี่สิบสามยี่สิบสี่
อ๋อ อ๋อ
ไม่พิจารณาเหรอหรือ หรือจะหรือจะ ชอบคนนี้จะชอบซีโอ
มักมักเด็กหน่อยตัวแม่
ว้าย
มักอยู่สองแบบท่านเด็กหน่อยกับเด็กหน่อยเลยคืออีกแบบหนึ่งก็คือ
ว้าย
โตกว่าหลายเลยจังสินะแม่
อืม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 
ถ้าคนอายุเยอะกว่าก็ชอบ
อ่า
เนี่ย มีคนอายุหลายกว่ามีใครอายุเยอะกว่าผมไหมครับ
มีแต่พ่อนี่แหละ
เยอะเลย
<laughs>
อายุเยอะก็เยอะไปเลยอายุน้อยก็น้อยไปเลย
อายุปานกลาง
มาพี่เช่นคนใส่ลูก
คุณยโสธรครับแม่
อ๋อ
แต่ว่ามาอยู่ไทยโดนแล้วก็ตอนแรกพูดไทยพูด
อ่า
ผู้บ่าวยาโสอย่างขึ้นรอเนี่ย
โบ
เอาคนยโสก็รอตัวเนาะ คนบ้านเฮานั่นก็ต้องรอต้องสวยได้ยุกีก็สวยได้
แม่นอยู่ล่ะ
นั่นเลยนะ
ได้แม่เนี่ยล่ะ <laughs> เช่นบอก
มาอยู่กรุงเทพนาน
แม่ต้องไปกองละครสักวันจะได้หามากกว่านี้เดี๋ยววันหลังก็จะ
เชิญครับแม่สนุกแน่นอนครับ
เมื่ออันเดียวกับแก้ไปฝาก
เอาเอามาแม่ ที่ที่กองละครมีเครื่องชงครับคุณยอดหญิงว่าเช่นขายตัวเองเก่งมาก
อ่า
แต่มันมีหลายอย่างมากเลยแม่คงได้ไปฝากหลายอย่างแหละสินค้าในบริษัท
นะ โอ้อยากซิมเด้อยากซิมกาแฟอยากท่าเซรั่ม
มาจ้า
อ่าคาปูชิโน่ที่ถูกต้อง
ป๊าดอันนี้มันคือการมันคือการ tie-in สินค้าได้นี่
เอาเช่นตะกี้แม่อ้วนแปดสิบโลเนาะมันนี่เหลือหกสิบ
อ๋อเพราะกาแฟครับอ่ะมันคือกาแฟลดความอ้วนเหรอครับ
อ่าควบคุม block burn คุมหิวแล้วก็ขับออกมาขับพวกไขมัน
อืม เหมือนวันนั้นที่หนูไม่ได้กินข้าวหนูไปกองอ่ะ
อ่าฮะ
มันช่วยคุมหิวได้นาน
มันอิ่มโดนมันบ่หิวเข่าว
โอ้
มันไปตึงในท้องเราอะ
วัดตึง
วัดตึง
ครูครูช่วยอธิบายตึงหน่อยค่ะครูเชนค่ะ
อ่า
จะอาบน้ำ
เออพี่เชนจะไปเป็นครูแล้วนี่ไม่ใช่หรอ
แต่
ใช่ใช่ใช่ไปสมัครไว้แล้วไปคุยไว้แล้วแต่ว่า
ไปเดือนไหนนะไปเดือนไหนนะ
แล้วจบกู้อ่ะ
บ่ได้จบครูครับแม่เรียนมนุษยศาสตร์ครับแต่ว่าสอนได้ไปชอบทำงานกับเด็กไปสอนโรงเรียนเอกชนครับ แต่ว่ามันต้องมีใบอนุญาตนะแม่ก็เฮาก็คันเฮาไปสมัครโรงเรียนก็สิทำใบอนุญาตการสอนให้เฮา
อ๋อ
อืม พี่เชนไปสอนไหนนะชลบุรีใช่ไหม
ไปสมัครที่ชลบุรีไว้แต่ว่าตอนแรกสมัครเป็นครูพิเศษ
อืม
เข้าเข้าสิไปประจำบ่ได้แม่เพราะว่าละครทำมันยังบ่แล้ว อืมก็ยังลังเลอยู่ว่าสิไปเป็นครูพิเศษดีกว่า มีคลาสมีคลาสก็ไปสอน
อ๋อ
ดีแล้วค่ะดีแล้วดีแล้ว
สอนภาษา ได้ ภาษารักก็สอนได้
โบย
นี่น่าคุณครูแบบเข้าใจ
คารมคมค่ายเพื่อนนั่น
คุณครูเข้าใจเด็ก
อืมฝั่งนี้บอกว่าอ่า ตอนแรกเชนขายเก่งเขาบอกว่าแม่ก็ขายเก่งเหมือนกันนะ
<laughs>
เอาแม่ก็ขายเก่งเนาะสวัสดีครับคุณเบญจมาศเนี่ยทุกคนครับวันนี้ผมมาคุยกับ
พี่เชนได้ไหมรุ่นน้องเรานี่เป็นเอียงก่อนนี่ ป๊าป๊าจะว่าพี่ไหม ป๊าป๊าพี่เหรอ
บาเห็นไหม ยูกิยูกิอยู่กับพีทุกวันเลย ยูกิอยู่กับพีพี่อยู่ข้างขวาแต่ว่าข้างสข้างซ้ายยังว่างอยู่เด้ไอเห็นอยู่เด้
โบย
ที่ชีวิตเฮามันต้องบ่มีที่ว่างไหม
นี่
นี่เกินไป
แต่หัวใจแต่หัวใจยังมีสี่ห้องกันปะ
เออ
เอาให้หมดไหม
แมน หัวใจยังมีสี่ห้องหู้จมูกยังมีสองหู้
อ่า
เลิศ
เออ คนเฮาสิเหลือที่ว่างไปซ้ายไปขวาไปเฮ็ดหยัง
ไปกองละครแล้วล่ะถ้าอย่างเงี้ย
อ่า
มีข้างขวาแหละก็ต้องมีข้างซ้ายพร้อม
เชิญเข้าไลฟ์สดหน่อยนะคะวันหลังเดี๋ยวจะไปกองด้วย
ก็ก็ถึงว่าแหละทุกคนเวลาไปกองละครอ่ะคนอื่นเขาจะไม่ค่อยจับโทรศัพท์แต่พี่เชนแบบพิมพ์ตลอดเวลาก็เราก็ไม่รู้ว่าพิมพ์อะไร
น่ารักน่ารักน่ารักเป็นคนน่ารักเลยนะเนี่ย
จริงเหรอครับขอบคุณครับแม่
จริงค่ะ
อืมยูกิพีพีเต็มฟีดเลยแม่แนนบอก
<laughs>
ใช่ใช่ช่วงนี้กำลัง
หลาย
ตอนแรกยูกิฮอตเพราะว่า
มีหลายคนเข้ามาในฐานะพรีเซนเตอร์
ก็เหนื่อย
อ๋อ
เขาเป็นพรีเซนเตอร์คู่ไงของแบรนด์อุ้มรักแม่ซื้อพรีเซนเตอร์เขา
คน
อ๋อครับ
เห็นว่าเป็นเจ้าของแบรนด์เขาก็ได้ซื้อพรีเซนเตอร์ได้หนิก็ได้
เอาบอกบ่ได้
เนี่ยมาเรียนว่าเอามาเฮ็ดซื้อได้หนิซื้อเขาดิบดีหมดเลยนี่
อ๋อเป็นซี
เอาเด้อเห็นว่าเขากระจายค่าพรีเซนเตอร์
อี โอแล้วพอเป็นพรีเซนเตอร์ด้วย ก็ต้องได้ค่าตัวด้วย
ใช่ค่ะเขาได้ค่าตัวนะคะ
อ๋อครับแม่เอาพรีเซนเตอร์อีกจากคนบ่ครับ
กำลังอยู่เนี่ยแม่กำลังเบิ่งอยู่นี่
โอ้
สินค้าแม่หลายของค่ะกำลังจอออกมาโรงงานกำลังผลิตให้อยู่
อะไรนะที่พี่เชนถ่ายแบบอะที่ที่พี่นัทบอกว่า พี่เชนถ่ายเป็นอันถ่ายเป็นพญาคุณแล้วแล้วพี่อันพี่ถ่ายคู่กับพี่หนูเล็กใช่ไหม
แมน
มันไม่มองกล้อง พญาคุณมองจอ
ผมมองกล้อง เบิ่งเจากของอยู่แต่ในจอ
มองจออย่างเดียวกลัวตัวเองไม่หรอก กลัวไม่เห็นซิกแพค
เอา
มองจอ
เอาเรื่องเรื่องความหล่อความสวยมันเป็นเรื่องของการรักตัวเองเด้
ลง
อะ
อ่า
กินไอ้ายก็เลือกเด้แต่ว่าขั้นกาแฟดีเนี่ยขั้นดีบ่ดีไอ้ายก็สิเลือกเด้ขั้นเอามาให้ไอ้ายซิมไอ้ายก็สิเลือกเด้
ได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปให้นะคะ หลายอย่างเลย
ได้เลยครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าชิมแล้วผมรู้สึกว่าดีนี่ผมพูดไม่หยุดเลยนะ
อ่า
เลิศ
อืม
ก็ไม่จะได้เป็นพี่
ผมแนะนำทุกคนเรื่องอาหารการกินเรื่องวิตามินตลอดเลย
จะได้เป็นพรีเซนเตอร์คนต่อไปเนาะ
อ้าวสสิแม่ฐานะแม่
เนี่ย
สวัสดีค่ะน้อง
อืม
พ่อพ่อกับแม่คนใสเนาะครับ
อันแม่คนใช้พุ่มพ่อคนอุดร
พ่อคุณอุดร อุดรเมืองพญานาคชัยภูมิ เป็นสาว เป็นสาวลูกสาวพญาแร่บ่ครับ
แม่นค่ะ
ส
ลูกุสาวพญาแร่แสดงว่าแม่นี่ก็ต้องเป็นสาวดอกกระเจียวตัว
ดๆ แมน
แม่นค่ะ
ท่านแม่เป็นดอกกระเจียวนี่แปลว่าท่านคนเฮ็ดบุญหลายๆเนาะไปเป็นดอกกระเจียวมันก็มันก็งาม ไปไสไผก็บ่กล้าเหยียบบ่กล้าเหยียบยามยางผ่านเขาก็ต้องเว้นไว้ มีไว้ให้มองบ่กล้าเด็ด
อ่า
ให้ได้ตามไปหนึ่ง
พ่อนี่เรามากินพ่อกิน
เอา
เดียวดี
เอามาหนึ่งกิน
พ่อเลยเอามากินไงพ่อชอบกินดอกกระเจียว
พ่อกินมากินกับคนน่ะ
เห็นไหมก็ดวงมันสมพงษ์เนาะ
เอาไม่กินคนอะไรได้หนู
เออพ่อก็เลยไปเด็ดดอก
อืม
พ่อด่าน้องก่อนสิมาทันงานไปกันเด้อ
เห็นไหมแม่สาวดอกกระเจียวคนนี้ก็ต้องยอมให้แต่พ่อนี่แหละเป็นคนเด็ดไปนึ่งเพราะถือว่ายอมให้ใครเด็ดไปหนึ่งดอก
นะ
ปากหวานพูดดีทำดีเดี๋ยวหน้าหน้าไปหาแล้วเนี่ย
ดูแล้วแม่แม่ฝั่งนี้บอกพี่เชนพูดเก่งมาก ก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะทุกคนอยู่ที่กองยิ่งกว่านี้อีก
ระดับผู้บาอาจารย์
อยู่ที่กองพูดน้อยอยู่ครับ ยุกิเบาหลาย
อย่า
<laughs> ยุกิเบาหลาย เล่นละครทีผู้กำกับผู้กำกับสั่งสิบยุกิแถมให้ประมาณหนึ่งร้อย
ใช่ผู้กำกับบอกสิบยูกิแถมให้ร้อย
ที่ล้น แถมให้ร้อยเลยเล่นเต็ม โอ้ยบ่อยาก spoil เด้อยากให้เห็นฉากลูกกี้เล่นเด้
ฉากวี่เกือบเลยปะ
เอ้าคือว่า
ไปเถิดทั้งคู่
ทำไมพูดอย่างนี้ล่ะ ไอายพึ่งในเส้นเด้อ
ฮะ
สองล้านหรือล้านหนึ่งไอายพึ่งในเส้นสัญญาเก็บความลับ
อ๋อ ทีมี
อืมอืม ตอนนี้ตอนนี้ป้าป๊าหนูอ่ะป้าป๊าหนูที่ชื่อพีพีอ่ะเขาเป็นนักร้องหรือเป็นนักเต้นอ่ะ
เป็นทั้งสองค่ะ
จริงเหรออ้าวแล้วตอนฉากอุ้มกันน่ะคือฉากจริงหรือฉาก ฉากอุ้มนี้มันฉากจริงหรือว่า หรือว่าฉากอุ้ยพูดเสียงดังยูกิกับพีพียูกิกับพีพี ฉากอุ้มนี่คือฉากจริงหรือว่าฉากในละคร
เป็นเจ้าของค่ะว่าซั่น
แม่เอาตังค์ไหม
ป้าโถป้าโถ แม่ครับที่พี่นี่เรากินกาแฟอยู่บ่ กินบ่กินบ่ฮู้
พี่เชนอย่าพี่เชน
กินบ่กินบ่ฮู้แต่ว่าเช่นเช่นกินกาแฟ
แต่พอ พอพอพี่เชนแกรู้อะไรสักอย่างเกี่ยวกับหนูอะแกจะแซวแล้วแกจะพูดไม่หยุดเลย น่ากลัวมาก หวงสิว่าให้รู้นำ
ไอฮู้น้ำแน่ไอไอบ่บอกไผดอกแต่ว่าไอว่า
story เราน่ะดูทุกอันเลย ดูแล้วก็เก็บเป็นความลับ พอมาถึงกองก็พูด ใช่ไหมล่ะ
บางทีไม่ได้พูดในกองนะบางทีก็พูดในไลฟ์สดนี่แหละ
เออ
มันต่าง
มีค่าปิดปากไหมวะสัน
มา ไหนปิดพี่หน่อยอากาแฟสักสิบซองซะให้อายเดี๋ยวพร้อมน้ำมูแน่
อีแม่เอาสองเลยเลยบอแม่พี่เชนเป็นพี่ชายค่ะ
เป็นพี่ชายครับยูกิเขาบ่เหลียวแลผมดอกยูกิเขา เขามองข้ามผมตลอดเลยอยู่ที่ทำงานเราก็ต้อยห้าต้อยสิบต้อยย่ำใดกระถึกดาย่ำนั่น
เออ
สบายใจได้ครับทุกคน
นี่ แล้วแล้วคิดดูเราเราเป็นคู่กัดกันทั้งทั้งในละครทั้งทั้งของจริงอะงงมาก บ่มีฉากที่สิได้แบบหวานกันเลยอะ
เออเฮาบ่ฮักกันเลยบ่เฮาอยู่บ้านเดียวกันเฮาบ่เว้าดีกันเลยบ่วะ
รักรักแหละถึงด่า
<laughs>
มาตาลิโตนทะลุเชนมาสั่น
แต่ที่ตนอีหลีครับ อยู่ ทั้งชีวิตจริงทั้งชีวิตจริงทั้งในละครเดินตามเขาต้อยต้อยต้อย
อ่า
อืม แม้แต่หางตาเขาก็บ่เหลียวแล อย่าใส่คำว่าอยู่นอกสายตาเลย
โบ้ย
อยู่นอกพูน
ทะลุโตนนอน้องเชน
เปลี่ยนชื่อ หรือว่าต้องเปลี่ยนชื่อบ่เป็นสระอีบ่ฮึ ชื่อชีชีได้ไหม
เขียนว่า ชีชีบอก แปลกๆใช่ใช่ไหม
ชีชีเอามันจะได้ใกล้กับพีพีเด้ เป็นตัวหนึ่งตัวสองตัวสำรองกันได้ตัว
โอ
เอาเป็นตัวที่ตนเนี่ยแม่แม่เอ้ยแม่แม่ครับพิจารณาเช่นมุนสิตนเส้นนะเด้อ
้ น้องเชนพูดดีมาก
เปลี่ยนเปลี่ยนจากเชนเชนเป็นชีชีนะครับ
ชีชี น้องชี นี่แก๊ปมาแล้ว
อ๋อสั่งแก๊ปมามือนี้ไปงานใส่
วันนี้หนูว่าจะไปทำบุญกันของหนูว่างพอดี
จะไปทำบุญอ๋ออนุโมทนาสาธุ
อ่า ยูกิเปลี่ยนเป็นคนนี้ได้ไหมน่ารักแท้ว่ะสัน
สาธุ สาธุเด้อ ไปสมัครไหทองคำได้บ่เนาะแม่แม่ครับให้ผมไป ไปไปซอยยกสายไม้ไปซอยยกลำโพงให้น้องก็ยังดีเด้อครับ
โหเป็นคอรัสก็ได้เหรอพี่เชนนะ
โอ้ยอย่ามาหาเว่าลินเด้อไปสมัครอีกเด้อพ่อครับพ่อ
อยากเป็นข้อรัส
ผมไปเป็นข้อรัดน้ำแน่ครับ
ครับ
แต่ว่าพ่อขับรถเร็วมากนะครับมีครั้งหนึ่งผมขับตามไปไปกองถ่าย
อ๋ออ๋ออ๋อใช่ใช่พี่
ที่ข้านเบิ้งแมปนะเห็นป้ายป้าดยูกิไหทองคำขับรถน้ำ
ได้ครับน้ำบอก
อืมเอ้าคือเป็นขับซอกแซกไว้แท้
ไวไวมาก
หน่อยนึงหายแล้ว
ขับไวแต่ก็ถึงที่หมายช้าอยู่ดีนะพ่อนะ
เอา
พอแล้วจอดดู
ยูกิให้อันหมอลำให้อายฟังจักท่อนแหน่
อีกและบอเสียงหนูประท่านได้เศร้าเด้
เออ อ่ากินปลาแซลมอน
อ่าของชอบของชอบ
ปลาแซลมอนหรือจะสู้เมลอนเมลอนเมลอนเลย
โอ้
อยากเห็นไอเต้นเมลอนอยู่บ่
ใส่
โอ้ยไอสิเต้นเก่งสู่ไผบ่ได้ดอก
เอาอีกแล้ว
ไอบ่แม่นนักเต้นเนาะ
อ่า
เออ ไอคือสิไปตีลังกาไปหยังบ่ได้ดอก
อ่า พี่เชนเราห่างกันกี่ปีนะ
ห่างกันประมาณสองสามปีครับ
ไม่ใช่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  เดี๋ยวนะ
ห่างสองสามปีครับผม
ห่างกันสิบสี่ปี สิบสี่หรือสิบห้าสิบห้าปี
นุนุสิบเท่าใดก็
สิบแปดหนูสิบแปด
อ๋อสิบแปดนี่คือวัยทีน ไอฮูเพลงอะไรไอสิไปโคเวอร์เพลงหยัง
ผู้บ่าวเถากระสาวไว้ที่ <laughs> ทันมุกทันมุกรอบนี้ทัน
ผู้บ่าวเท่ากับสาววัยทีนเหรอ
อ่า
อ่าตอนอายุสิบแปดไอก็เคยสิบแปดมาก่อนไอชนะไอเคยสิบแปดแล้ว
แต่นานแล้วเหรอ
ใช่ตั้งแต่สิบปีที่แล้วผมก็เคยสิบแปดทุกคนมีใครเคยสิบแปดไหมครับ มีใครเคยอายุสิบแปดไหม
ตามหามูแล้วปะเนี่ย มูมากินขิง
อ่า
หน้าอ่อนมากใช่ค่ะแม่
หน้าอ่อนเหรอครับ
เตือนพีขึ้นไลฟ์ด้วยได้ไหมยังไม่ตื่นค่ะ
เดี๋ยวต้องไปเติมใช่ไหมต้องเติมเหรอถ้าหน้าอ่อน
อย่าเติมซะมีล่ะมันหน่อยแล้ว
เขาบอกว่าหน้าหน้าอ่อน
พี่เชนคุณจะหน้าเล็กกว่ายูกิไหทองคำแล้วนะ
วิ เออคุณ คุณพาอันนี้ผมไม่ได้ถามเองเด้อ อย่าจะทั่วลงผมเด้อ
อะไรอ่ะ
น้องน้องเชียร์ลองถามยูกิที่ว่าเต้ายองกับพีพีใครเต้นเก่งกว่ากันวะสัน
เอ๊ะ
คนละคณะเด้ครับ
เกี่ยวกันอยู่บ่
อันนี้เขา อันนี้เขาไหทองคำเด้อันนั้นระเบียบเด้ คนละแนวมันคนละแนว
อ๋อใช่
เออทุกคนเต้นเก่งหมดอีกคนนึงคือชื่ออะไรนะ เจ อาร์ เหรอ
อ๋อพี่เจอา
เออ เจ อาร์ ก็เต้นเก่งนะ
ใช่ค่ะเขาก็เป็นเพื่อน
น้องคนนี้เขาเขาเขาเต้นน้ำกันมาก่อนป่ะ
ใช่ค่ะเขาสนิทกันนานแล้วเป็นสิบปีแล้ว
อ๋อเพราะว่าดูเขาเต้นคู่เข้าขากันมากเลยแบบ จับตัวตีลังกากันนะ
ใช่
เออไอ้ก็จับคนตีลังกาได้ดิ
ไม่น่าใช่อ่ะ
เขาเป็นแฟนกันเขาเลยเข้าขา
มึง
เจนเลิศมาก
ผมจับตัวตีลังกาได้เดี๋ยวเดี๋ยวโอเคเดี๋ยววันไหนไปกองละครพร้อมยูกิเดี๋ยวจับยูกิตีลังกาให้ดูนะครับ
น่ากลัวมาก พี่เชนน่ากลัวมาก เออ เออเขาเขาพี่เชนเขาเป็นอย่างนี้แหละค่ะ ทุกคนอยู่กองละครยิ่งกว่านี้อีก
เอาพวกเอาแนวนี้ ตอนนี้หมอลำหมอลำมีคณะอะไรบ้างนะมีของของยูกินี่เราไม่ใช่คณะหมอลำนะเราเป็นสายเป็นลูกทุ่งสาวเนาะ
เป็นเป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวค่ะศิลปินเดี่ยว
ศิลปินเดี่ยวอ๋อชื่อศิลปินเดี่ยวยูกิไหทองคำแล้วก็ท่านหมอลำก็จะเป็นระเบียบเป็นเสียงอีสานเป็นสิเนาะ
แมนแมนแมนค่ะ
อืมตอนแรกไอ้บ้องหูว่าหนูหนูเริ่มต้นจากการเป็นหมอลำมาก่อนไอ้นึกว่าหนูก็เป็นนักร้อง
อืม
อืม
พี่เชนหนูลงไลฟ์ก่อนหนูจะได้ไปอ่ะข้างนอกแล้ว
แสดงว่าก็ต้อง อ้าวเหรอโอเคโอเค
เจอกันค่ะสิบสาม
กองละคร
ใช่
แท้นะครับ
กันค่ะ
แม่แม่อย่าดราม่านะคะ ไม่มีอะไรในกอไผ่ทั้งนั้นนะคะ พี่เข้ามาหยอกล้อน้องในไลฟ์สดเฉยๆนะคะ ไม่มีอะไรจริงๆค่ะ เป็นคู่ที่น่ารักอีกคู่นะคะ ระหว่างมิตรภาพที่ดีของพี่กับน้องนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอขอบคุณนะคะไลฟ์ดีๆจากน้องยูกิเพ็ญผกานะคะ และขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ